ครับ สวัสดีครับ พบกับรายการ Stock Now ตอน
อ่าตอน เจาะเมืองจีนหาหุ้นไทยได้ประโยชน์
เออ
เออเป็นไง
เอ้ยเดี๋ยวทำไมผมต้องมาอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
คุณปิ๊กรู้สึกตอนนี้โคม่าแล้วนะ
โอ้ยเห็นแต่เห็นแฟนเขาเขาไปคอมเมนต์กันนะเขาบอกว่า คุณปิ๊งนี่ถ้าอาการหนักนะหลังจากสงกรานต์
เออไม่มันอันไหม
ใช่นะครับ แต่วันนี้ก็ได้น้องโก้ใช่ไหมคุณโก้นะครับเขาบอกว่าเขาไปเจาะหุ้นประเทศจีนมา
อ่า
อ่าก็เลยเอามาคุยกันว่าเอ้ยถ้าเอาเขาเรียกว่าเศรษฐกิจของจีนธุรกิจของจีนแล้วดูซิของเมืองไทยเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันยังไง
ครับ
อ่านี่นี่ไม่ได้มานั่งพูดเฉยๆเพราะว่าน้องกูนี่ไปไปไปเยี่ยมที่เมืองจีนมาจริงๆใช่ป่ะไปเจอบริษัทแบบชั้นนำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ
เอางี้คนจีนกับสาวจีนเนี่ยเหมือนคนไทยกับสาวไทยไหม
เอ่อ
หน้าตาเอาหน้าตา
พอใกล้เคียงอยู่ครับแต่ว่า
ใกล้
ผู้หญิงจีนเนี่ยค่อนข้างผอมกว่าหน่อยนึง
เฮ้ย
เขาบอกเขาไม่
เดี๋ยว
ขนจักรแล้เขาเขาไม่ค่อยโกนขนจักรแล้
คุณนี่
ไม่ได้ไปเห็นถึงตรงนั้นเหมือนกัน
เดี๋ยวแฟนคลับมาคอมเมนต์ เดี๋ยวของคุณนี่ก็หน้าตาคล้ายคนจีนนะคนจีนได้ไหม
อ่าไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะนะครับแต่จริงๆเราถ้าเกิดเราเราก็เหมือนกับมันใกล้เคียงกันอะคนจีนกับคนไทยนี่หน้าตา
ครับใช่
คุณนี่ก็ไปมาป่ะ
คล้ายกันเลย ไปผมไป
คุณไปอาลีบาบาเหรอ
ไปเมืองอาลีบาบา
อ๋อแล้วแล้วคุณไปแล้วบอกมีอะไรมันกล้องมันแบบทุกที่แบบ
อ่า คือผมไปแล้วรู้สึกว่าจริงๆก็ปลอดภัยนะ
อืม
นะครับ
คุณไปใครคุณไปเที่ยวใช่ไหม
ไม่ใช่ไปเที่ยวไปงานไปทำงาน
เอาไปทำงาน
ไปทำงานไปดูอาลีบาบา
แล้วแล้วก็ก็ดูบริษัทอาลีบาบา
อาลีบาบาเขาก็ทำเรื่องเทคโนโลยีไงเรื่อง crowding ใช่ไหมแต่ที่น่ากลัวนิดนึงนะสำหรับผมนะก็คือพอไปไปดูห้องเขาเรียกว่าห้อง
เออ
control room แล้วก็มันมีกล้องทุกมุมเลยของเมือง
เหมือนในหนังที่แบบว่า
เหมือนในหนังเลย
เหมือน spy ใส่เราเลย
ใช่ โอ้โหโหดคือไอ้ว่าเราเดินไปไหนอ่ะเห็นหมด
เห็นหมด
นะครับก็คือจีนเนี่ยถ้าตอนนี้ณนาทีนี้นะลองจากทางอเมริกาเนี่ยก็จีนนี่แหละเรื่องเทคโนโลยี
ใช่
อ่ะแล้วเอาโค้ดคุณโค้ดไปเจออะไรมาบ้าง
อืม อ่ะเจออะไรเจออะไร
อืม
ทีนี้เราสบายๆก่อนแล้วกันนะครับก็จริงๆที่เราไปเนี่ยเราไปเซินเจิ้นนะครับช่วงประมาณปลายปลายเดือนมีนาที่ผ่านมานะ
อืม อ่า
อ่า
อืม
เซินเจิ้นเนี่ยอันนี้ผมเอารูปมาให้ดูหลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยเซินเจิ้น
โอ้นี่
เซินเจิ้นของของก๊อปปี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ก๊อปเกรดเอ ใช่ไม่ใช่แล้วนะทุกวันนี้เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วครับค่อนข้างเจริญมากนะ
โอ้เปลี่ยนไปแล้ว อืม
คือเหมือนไปดูอนาคตป่ะ
อาจจะ ใช่เหมือนไปดูอนาคตเลยนะไม่ได้แบบไปดูแบบเอ้ยอะไรเก่าๆแก่ๆเหมือน
อ๋อแล้วถ้าจะดูอดีตไปไหนไปยุโรปไปอเมริกาไปนิวยอร์กอะไรเงี้ย
เมื่อก่อน หยอก
ไอ้จริงดูเมืองไทยก็ได้
ได้ก็ได้
ดูอดีตในเมืองไทยนะนะครับแต่จีนเนี่ยก็ตอนนี้เขาฟรีวีซ่าด้วยใช่ไหมคนไทยไปเที่ยวก็คือฟรีเลย
ใช่ครับไปเที่ยวได้
เออ
นะครับแล้วก็หลายๆเมืองใหญ่ๆของเขาเนี่ยผมว่าพัฒนาไปไกลแล้ว
ใช่ครับ
ส่วนเจิ้นนี่ก็เป็นอย่างนั้นที่สักวันต้องไปเยือนนะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้คุยกันเรื่องอะไรนะ Flower Market
ตลาดดอกไม้
ยังมีอยู่ป่ะ
แหมคุณ
เขาขายดอกไม้อ่ะ
โอ้ คุณกู๊ดเขาไปแค่นี้ไปดูเมือง นะครับอ้าวเป็นไงบ้างเซินเจิ้น
ครับโอเคก็เล่าทริปของเรากันแล้วกันนะครับจริงๆเนี่ยทริปที่เราไปนะเราก็ไปเจอบริษัทที่เป็นทั้ง non listed แล้วก็ทั้งที่เป็น listed company นะครับหลายๆบริษัทใหญ่
โหนี่ชั้นนำทั้งเลยเนี่ยใช่ป่ะ
ที่เป็นชั้นนำเลยเรื่องของ เอ ไอ อี วี ต่างๆนะอย่างเช่น Huawei Tencent นะฮะ Victory Giant เนี่ยก็เป็นบริษัทที่ทำพวกชิป พี ซี บี ขนาดใหญ่นะครับ
อืม
Eve Energy นะ บี วาย ดี เสี่ยวเผิงแล้วก็อีกหลายๆบริษัทที่อาจจะยังไม่ได้อยู่ในสไลด์นี้นะครับเพราะว่าเอาขึ้นมาโชว์ได้ไม่หมด
อ่ะบ้านเรารู้จักก็คือ บี วาย ดี ตอนนี้ดีขายรถใช่ไหม
ใช่ เสี่ยวเผิงก็เริ่มเข้ามาแล้วผมก็จะไปนะใช่
เสร็จผมก็เข้ามาแล้วใช่ไหมอ่ะหัวเว่ยนี่คนก็รู้จักแต่ก่อนมือถือ
ใช่
อืมอืม
แต่เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดเป็นคนถ้าเกิดแวดวงไอทีนะเขาทำคลาวด์
อ่า
อ่าอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับจริงๆหลายบริษัทนี้ทุกคนคุ้นคุ้นตาอยู่แล้วล่ะ
ใช่
อืม
นะครับ
อ่ะเป็นไงบ้าง
โอเคซึ่งนะจริงๆแล้ววันนี้จีนอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะฮะ
อืม
อืม
จีนวันนี้เนี่ยจะเริ่มไม่ได้แบบทุ่มกับทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของการที่เศรษฐกิจจะโตไปนะแต่ว่ารัฐบาลจะเริ่มโฟกัสเป็นเรื่องๆนะที่เป็นเรื่องสำคัญอย่างเช่นเรื่องของ อี วี เรื่องของ เอ ไอ เรื่องของ renewable นะพลังงานในอนาคตแบตเตอรี่ต่างๆนะครับรวมถึงเรื่องของ industrial automation ด้วยนะครับซึ่งนอกจากที่รัฐบาลเนี่ยจะให้การสนับสนุนแล้วนะบริษัทเองเนี่ยก็ถือว่ามีการพัฒนาในเรื่องนี้เยอะเหมือนกันนะอย่างเช่นบริษัทที่เราได้พูดคุยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดพูดถึงงบในการลงทุน อาร์ แอนด์ ดี นะครับจะอยู่ที่อย่างน้อยเลยเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้บางบริษัทก็อาจจะขึ้นไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะหรือบางบริษัทนะอย่างหัวเว่ยเองเนี่ยในปีสองพันยี่สิบสองนะฮะงบในการทำ
อืม
อาร์ แอนด์ ดี ของเขาเนี่ยสูง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ซึ่งแบบเยอะมากนะครับ
อ่า อ่าก็คือถ้าเกิดไปเปรียบเทียบนะในยุคอเมริกานะถ้าเกิดใครดูอย่างพวก
ครับ
Google พวก Amazon เนี่ย
อืม
พวกนี้ก็งบเขาเรียก อาร์ แอนด์ ดี สูงเหมือนกัน
ใช่
จนถึงจุดจุดจุดหนึ่งแหละแบบว่าเขาเรียกว่าใหญ่มากๆแล้วเนี่ย
มีส่วนหนึ่งคือมันหักภาษีได้ถูกไหมหรือว่า
อ่าก็
ใช่ครับ
อะไรลดภาษีอะไรต่างๆไหม
เราเรียกว่ามาเป็นค่าใช้จ่ายได้อะไรได้
ใช่แล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่ากลุ่มที่ดึงดูดเขาเรียกว่าไงอ่ะ
เออ ไม่เหมือนบ้านเราปะ
หัวกะทิ
บ้านเราไอดีเป็นเป็นรายได้ปะ
คุณเนี่ยเดี๋ยวสรรพากรก็เข้าอีก
ไม่ ไม่มีใครไม่มีใครทำ อาร์ แอนด์ ดี เลย
แล้วแต่ อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยก็คือจริงๆก็ดึงดูดหัวกะทิกะทิที่เก่งๆนั่นแหละให้อยู่นะนะครับก็โอ้
ใช่
โหนี่ใช้เยอะนะยี่สิบห้าเลยเหรอ
ใช่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจีนถือว่าก้าวกระโดดมากนะครับในเรื่องของการผลิตต่างๆนะครับอย่างเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์เองเนี่ยจากเดิมเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วในจีนยัง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่เลยสำหรับเมื่อเทียบกับการผลิตโลกนะวันนี้เนี่ยเขาก็ถือว่ามาเป็นรายใหญ่รายหนึ่งละบนโลกนะครับที่มีกำลังการผลิตของตัวเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยประมาณ
อืมอืม
ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับภายในเวลาแค่ยี่สิบ
อืม
ปีนะฮะ
ก็ก็ถ้าเกิดเป็นเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยคนจะพูดถึงซอฟต์แวร์ส่วนหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ฮาร์ดแวร์ส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่ก่อนจะเกิดซอฟต์แวร์ได้ต้องมีฮาร์ดแวร์
ต้องมีฮาร์ดแวร์ก่อน
นะครับเพราะอย่างเซมิคอนดักเตอร์ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่เขาเรียกว่าต้นทางเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
อ่าถ้าเกิดอย่างเมืองนอกเนี่ยคนจะรู้จัก NVIDIA ที่ขึ้นมาหนักๆนะครับแต่ตอนนี้จีนเริ่มทำแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับโอ้
อ่ะไปดูครับ
ในส่วนของยานยนต์พลังงานใหม่นะครับก็ถือว่าเติบโตค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็จะมีในกราฟนี้ก็จะมีทั้ง
อี วี
อี วี ที่เป็นแบตเตอรี่นะครับแล้วก็เป็น plug-in นะจะเห็นว่าวันนี้ถ้าเกิดดูเฉพาะแบตเตอรี่แล้วกันนะจะเป็นเส้นสีแดงเนี่ยวันนี้เนี่ย penetration rate ในจีนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละอันนี้คือทั่วประเทศนะครับแต่ถ้าเกิดมองในเมืองใหญ่ๆจริงๆเนี่ยอย่างเราไปเซินเจิ้นมาเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเกิดไปดูพอดีจีนเนี่ยเขาจะแยกป้ายเลยเห็นชัดนะป้าย
อืม
อี วี ก็เป็นสีหนึ่งป้ายที่เป็นรถที่เป็นรถน้ำมันก็เป็นสีหนึ่งจะเห็นว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละจะเห็น
ไปทะเบียนใช่ไหม
ใช่ครับของรถรถเก๋งนะแต่ถ้าเกิดมองมอเตอร์ไซค์เนี่ยนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละหามอเตอร์ไซค์ที่เป็นน้ำมันเนี่ยไม่ไม่มีละ
โอ้โหอันนี้ก็เป็นอนาคตดิถ้าเกิด
ใช่
ใช่
เมืองไทยนี่มอเตอร์ไซค์ยัง อี วี น้อยมาก
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์นี่ อี วี ในบ้านแทบไม่เห็นเลยนะ
ยังไม่ค่อยมี
บัสด้วยนะบัสบัสเนี่ยก็เป็น
เออ
อี วี กันแทบทั้งหมดละในจีนนะครับ
คือบ้านเขาเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นไฟฟ้าแน่นอนก็คือเงียบกริบเลยถ้าเกิดเดินก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ
เออ
ใช่เพราะว่าบ้านเขาอะมอเตอร์ไซค์คือขับบน
เงียบมาก
แล้วเขาขับบนทางเท้า
ใช่
แล้วเวลาเราเดินเนี่ยเราไม่ยินเสียงเลยอยู่ๆก็ปีนด้านหลัง
มาเลยข้างหลัง
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรถยนต์เนี่ยเอาเอาง่ายอย่างแท็กซี่เนี่ย
นะฮะ
อืมอืม
ส่วนใหญ่จะเจอก็คือยี่ห้อ บี วาย ดี
ครับใช่
นะครับทุกคนก็จะใช้ บี วาย ดี หมดรถยุโรปน้อยมาก
เออ
คนที่ขับรถยุโรปได้เนี่ยเขาบอกว่าต้องเป็นคนที่มีตังค์เลย
รู้สึกว่า อี วี ของจีนนี่มันแซงพวกยุโรปไปแล้วเนาะใช่ไหม
เอ่อเข้าใจว่าใกล้ๆกันนะถ้าเทียบกับ เทสลา ถ้าท่านแต่ถ้าเกิดในจีนเองเนี่ยเข้าใจว่า บีวายดีแซงไปละ
เทสลาต้องรวมเป็นจีนด้วยดิเทสลา
ใช่
ใช่ไหม
แต่เซล่าผลิตที่จีน
เทสลาอยู่ในจีนเรียบร้อยแล้ว
ผลิตที่จีนเออนะครับเพราะฉะนั้นรถยนต์เนี่ยพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยผมว่าจีนคนไทยน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะเพราะตอนนี้บ้านเราทุกคนก็อยากซื้อ
ใช่
อี วี จี เนี่ยราคาค่อนข้างดี
เออ
ราคาดีฟังก์ชันเยอะ
จูงใจจูงใจใช่ไหม
ฟังก์ชันเยอะ
เออ
ใช่ครับ
แล้วก็คุ้มค่า
ใช่
นะครับ
จริงๆอย่างวันที่เราไปเดี๋ยวไปกับผู้จัดการกองทุนแอบเมาส์ก็คือหลายๆคนเนี่ยที่ไปดูโชว์รูมดูอะไรของเขาเนี่ยหลายๆ
อืม
อืมอืม
คนอยากซื้อนะคือแบบ feeling จะไม่เหมือนกับรถยุโรปเนาะ
อืม
คืออย่างรถยุโรปเนี่ยคันนึงหลายล้าน
อืม
อืมอืม
แต่ว่าแบบเออซื้อใช้ยาวๆแต่จีนบางทีแบบเฮ้ยคันนึง เจ็ดแปดแสนเฮ้ยซื้อใช้สักห้าปีเจ็ดปีเปลี่ยนอันนี้ก็จะเป็น
ใช่
feeling ของผู้จัดการกองทุนที่เราได้คุยแล้วเขามองว่า
อืม
อี วี จีนเนี่ยก็ดูน่าสนใจ
แต่อย่าง อี วี เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งไอ้ตัวล่าสุดคือของ Xiaomi ผลิตรถออกมา
เออเออ
เออแล้วมันเชื่อมกับมือถือคือที่บ้านอ่ะใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของ Xiaomi เยอะ เชื่อมกับแอปเข้ามาเฮ้ยถ้ามีรถเรามาอีกหนึ่งคันอยู่ในแอป <laughs> น่าสนใจนะ แล้วหน้าตานี่เป็นสปอร์ตเลยนะ
โอ้ไอ้ อย่างนี้ไปไปไหนนี่คนที่บ้านรู้หมดเลย
อย่าแชร์สิ
อ๋อ
<laughs> อย่าแชร์อย่าแชร์
เก็บไว้เองเก็บไว้เอง
นะครับเวลาใช้ อี วี นะครับ แนะนำนะ อย่าแชร์ อย่าแชร์คนที่บ้าน <laughs> ใช้กันเองนะ
ยากหน่อยนะคุณเนี้ย
ยากเลยโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตัว อี วี เนี่ยผมว่า คนไทยรู้อยู่แล้วล่ะ
ครับ
จีนนี่น่าจะอันดับต้นๆนะนะครับ ถ้าอเมริกาก็จะเป็นเทสลานั่นเอง
ครับผม
อ่ะ
โอเคอีกเรื่องหนึ่งที่มันมาพร้อมกับ อี วี ก็คงเป็นเรื่องของการชาร์จนะฮะแท่นชาร์จวันนี้เขาพัฒนาไปชาร์จเร็วมากนะครับอย่างหัวเว่ยเองเนี่ยจะมีตัวหกร้อยกิโลวัตต์นะฮะเร็วแค่ไหนก็คือหนึ่งวินาทีหนึ่งกิโลเมตรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาร์จเต็มถังสมมุติพันกิโล สองพันกิโลก็ไม่กี่นาทีนะ
Fast charge ใช่ไหม
ใช่อันนี้เป็น ultra fast charge เลยเอาแบบยิ่งกว่า
Ultra fast charge
fast ไปอีกนะฮะนั่งกินกาแฟแก้วหนึ่งออกมาขับรถได้ละ
ถ้าเป็นเทสลาเขาเรียกว่า supercharge ใช่ไหม
อืม
อ่าที่ที่มาตั้งอยู่
อืมเฮ้ยไม่เร็วเท่านี้นะ
ครับ
แต่ไม่เร็วเท่าใช่ไหม
ใช่ป่ะ ไม่โอ้ไม่ใช่เลย
โอ้เหลือแบบ
อ่ะแล้วแต่คนนั้นอนาคตก็เวลาคนใช้ รถ อี วี อาจจะไม่ต้องรอแบบชั่วโมงสองชั่วโมงแล้ว
ใช่
พักเดียว อ่า
นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยที่จะมาพร้อมกันก็คงเป็นเรื่องของการพัฒนาเรื่องของระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบรถก็อาจจะต้องมีการเตรียมความพร้อมมากขึ้นนะแล้วก็เรื่องของระบบในแง่ของระบบพลังงานไฟฟ้าเองด้วยนะกริดต่างๆเนี่ยก็ต้องรองรับนะครับเรื่องของ
อืม
อี วี เองเนี่ยแท่นชาร์จพวกนี้ก็อาจจะต้องเตรียมในเรื่องของที่ที่เราคุยกับหัวเว่ยนะเขาก็บอกว่าเขาก็จะมีการเตรียมเรื่องของแบตเตอรี่ที่มา support เพื่อไม่ให้ไฟเนี่ยมันดึงมาจากไฟภาครัฐแบบแรงเกินไปแล้วระบบมีปัญหา
อืม อืม
เออแต่นี้มันมาไกลมากเลยนะ เพราะว่า ยุคแรกที่ผมใช้ พี เอช อี วี อย่างของ บี เอ็ม อ่ะ on board charging มันแค่สามถึงสี่ <laughs> นี่มันมาสองร้อย
เร็วมาก
เร็วมากไม่กี่ปีเอง
เอาไฟบ้านเรายังเจ็ดอยู่เลยใช่ป่ะ
ใช่
ตอนเนี้ย
โอ้โอ้ไปเร็วจริง แล้วรถที่มีอยู่ทำไงวะ
ทิ้ง เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วเปลี่ยน
เดี๋ยวเปลี่ยนเถอะโอเคอ่ะถัดไปก็เป็นพลังงานสะอาด
อ่ะ พลังงาน
อ่ะก็จะเป็นอีกธีมหนึ่งที่จีนเขาก็มองเหมือนกันแล้วก็เป็นเรื่องพลังงานสะอาดที่จะมีการพัฒนาค่อนข้างเร็วนะครับอย่างวันนี้เองเนี่ยจีนก็มีสัดส่วนพลังงานสะอาดแล้วประมาณหนึ่งในสาม
ครับ
นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่มันจะมาตอบโจทย์เรื่องพลังงานสะอาดนะที่หลายๆบริษัทนี่กำลังพัฒนากันอยู่ก็คือเรื่องของ salt ion battery นะจาก
แบตเกลือใช่ไหม
แบตเกลือนะครับก็คือจะเป็นตัวโซเดียมนะจาก
มันทำให้ต้นทุนมันถูกมากเลยใช่ไหมแบตเตอรี่
แต่ผมว่ามันทำให้เค็มนะ
ใช่ครับ
อะไรจำเปล่าเหรอใส่น้ำตาลอยู่ดีวะ
อ่ะเราพวกเราจะรู้จักก็คือลิเธียม
ใช่พวกเรารู้จักว่าลิเธียมแต่ลิเธียมเนี่ยอาจจะไปใช้กับเหมาะกับเรื่องของรถยนต์ อี วี นะเพราะว่ามันทำให้ขนาดมันมีไซส์เล็กลงนะ
อ่า
อืม
แต่ว่า
ไอ้แบตเกลือใช้ storage ใหญ่ๆป่ะ
ใช่แบตเกลือเนี่ยมันจะมันถูกกว่าปลอดภัยกว่าตัวมันก็จะแลกมาด้วยไซส์ที่ใหญ่เพราะฉะนั้นมันก็จะ
ใหญ่หน่อย
อ่า
เหมาะกับแบตเตอรี่ที่เอาไปตั้ง
หรือใช้ตามบ้านกันเลยนะใช่ป่ะ
อ่าใช้ตามบ้านหรือว่าอาจจะใช้กับอ่า บวกกับพวกของลมพวกของน้ำพวกของอ่าแสงแดดเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ในตอนกลางวันนะไปใช้ในตอนกลางคืนอะไรแบบนี้เป็นต้นก็อาจจะเหมาะกับเรื่องของการมาใช้ใน
อืม
grid ของประเทศเป็นต้นนะครับ
อ่าแต่นี่ก็คือ Clean Energy ของทางจีนเนี่ยตอนนี้สัดส่วน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
โหก็โตขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ
ที่เหลือคือถ่านหินนะใช่ไหม
ที่เหลือก็จะมี thermal ก็จะเป็นถ่านหินก็จะมีสัดส่วนค่อนข้างเยอะแล้วก็ก๊าซเนี่ยมีค่อนข้างน้อยนะฮะ
แก๊ส โอเคโอ้เขาใช้นิวเคลียร์ไม่เยอะเท่าไหร่
เออตอนแรกเห็นเขามีสร้างโรงงานอะไร
ไม่เยอะ
อ๋อเยอะเนาะ
นิวเคลียร์ เออ
เดี๋ยวนิดเดียวโอเคเพราะฉะนั้นดูภาพรวมๆอย่างคุณกู๊ดไปเจอก็จะเจอเขาเรียกว่าจีนดูไปไกลแล้วแหละ
ครับ
อ่า
นะครับแล้วมันจะ match กับประเทศไทยยังไง
โอเคเราก็มองสองเรื่องแล้วกันก็มองปัจจุบันว่าจีนเขามีปัญหาอะไรแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรกับหุ้นในไทยนะแล้วก็มองอีกประเด็นนึงก็คือเรื่องของจีนวันนี้มองเหมือนเขาเป็นอนาคตของเรา
อืมอืม
ครับ
นะว่าเราเนี่ยจะเดินไปทางไหนบ้าง
คือจีนมีอะไรนิดหน่อยเราก็จะมีบ้าง
เราก็น่าจะมีตามใช่
ถูกไหม เออ
นะครับ เรื่องแรกนะครับก็คือในเรื่องของความขัดแย้ง
คุณเพชร
ค่ะ
คาราโอเกะจีน
<laughs> คุณนี่
คุณเพชรก็ชอบ
เออ ก็ไปอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
ไปที่ลาวไปที่ลาวเราไปเจอคาราโอเกะจีน เออ
ก็ร้องเพลงจีนแหมคุณนี่ เออเออแล้วต่ออ่ะเพราะฉะนั้นก็คือประเทศจีนทุกคนก็จะพอรู้ว่าอ่าเขาเรียกว่าสังคมเขาก็จะเป็นยังเป็นพรรคคอมมิวนิสต์อยู่ใช่ไหม
อ่ะต่อต่อต่อ
ใช่ครับ
อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเมืองที่คนกลัวกันเป็นยังไง
อืม
ก็วันนี้หลายๆคนก็จะมีประเด็นเรื่องของเอ้ trade war ว่าจะเป็นยังไงต่อตอนนี้อเมริกากำลังเลือกตั้งอยู่นะหลังเลือกตั้งเนี่ยมันจะมีอะไรพัฒนาไปในทาง
อ่ะ
อืมอืม
บวกไหมนะครับซึ่งเราก็ได้ลองถามหลายๆบริษัทเลยนะผู้บริหารว่าแบบเอ้ยเขามอง เรื่องของการเลือกตั้งในอเมริกายังไงบ้างนะซึ่งเขามองว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะทรัมป์หรือจะไบเดนมานะไม่ต่างกันไม่ต้องคาดหวังว่าอะไรจะดีขึ้น
อืม
คาดหวังว่าจะแย่ลงเลยเพราะว่าไม่ว่าใครมาเขาต้องพยายามโชว์ศักยภาพแสดง power ให้ประชาชนเขาเห็นว่าแบบเขาต้องบีบจีนได้นะอเมริกา
อ่า
first มาก่อน
ยิ่งทำมายิ่งยิ่งหนักป่ะเพราะทำเป็นคนเริ่มเนาะ
อ่ายิ่งหนัก
trade war เนี่ยใช่ป่ะ
อาจจะหนักกว่าใช่อาจจะหนักกว่า
แต่คุณไบเดนนี่เขายังไหวอ่ะ
เขาไม่รู้เรื่องเลย
คุณดิ เอางี้ แฟนคลับของรายการ Stock Now คอมเมนต์ไว้คุณว่าทรัมป์หรือไบเดนมา แล้วเดี๋ยวให้คุณกู๊ดมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละคนมีดีมีเสียยังไง
โอเค
อ่ะเอาเอาในฐานะนักวิเคราะห์ก่อนทรัมป์หรือไบเดนน่าจะมา
เออวันนี้ยัง ส่วนตัวมองมองทรัมป์นะ
มองทรัมป์ใช่ไหมว่าคุณไบเดนนี่น่าจะเดินไม่ไหว
ใช่ นะครับ
แต่มาแล้วก็ไม่ค่อยต่างกันเพราะว่า
ใช
อืม่อืม
เราต้องเอาเขาเรียกเอาใจพลเมืองอเมริกันก่อน
ครับใช่
นะครับ อ่ะเดี๋ยวครับ
โอเคแล้วก็เรื่องของการแบนต่างๆเนี่ยแบนชิปแบนและ export เนี่ยก็คงมีอย่างต่อเนื่องนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยจีนจะต้องเริ่มหันมาพึ่งพาตัวเองมากขึ้นนะแล้วก็ไปพึ่งพาซัพพลายเออร์ที่เป็น non ยู เอส based มากขึ้น
จริงๆตรงนี้เราได้ประโยชน์นะใช่ไหมย้ายฐาน
ใช่ ใช่
ก็ ecosystem ใช่ไหมของเขาเอง
ใช่
มีใครสนใจประเทศไทยไหมบริษัทใหญ่
เอ้ยจริงๆมาเยอะนะครับอย่างเช่นบริษัทหนึ่งที่เราไปอย่าง
นี่เขาก็มาเยอะนะ
Victory Giant ที่เขาทำพวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาก็มาลงทุนในไทยเราเข้าใจว่าน่าจะประมาณแปดสิบไร่ทำโรงงาน
ๆอืม
อืม
ขนาดใหญ่นะครับ
อืม
อ่ะแต่เห็นเขาบอกว่าอย่างถ้าเกิดใครติดตามข่าวอย่างเนี่ยพวกรถยนต์ อี วี ที่มาขายในไทยเนี่ย
อ่า
สุดท้ายก็ตั้งโรงงานในไทยกันหมดเหมือนกัน
ใช่แล้วเดี๋ยวก็จะมีพวก component ต่างๆตามมานะครับ
อืม
ซึ่งจริงๆเหตุผลหนึ่งที่เข้ามาไทยนะมันก็จะลิงก์มาที่ข้อต่อไปก็คือเรื่องของ ค่าแรงที่มันถูกกว่าบ้านเขาด้วยนะเพราะวันนี้จีนประสบปัญหาเรื่องของค่าแรงแล้วก็เรื่องของประเทศเขาที่พลเมืองเนี่ยเริ่มเป็น aging society มากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีเรื่องของการย้ายฐานการผลิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าแรงเรื่องของการไปทำตลาดใหม่ในโซนอื่นด้วยนะฮะ
อืม
อ่าเพราะว่าทางจีนเนี่ยเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็น high labor แล้วแหละ
เออใช่
เพราะว่าเป็นพวก tech ไงค่าแรงค่อนข้างสูงนะครับ
ใช่ครับ
จีนย้ายมารัชดานี่ค่าแรงแถวรัชดาขึ้นเลยนะ ใช่ไหม
ค่าแรงใคร ร้านหม่าล่าหรือเปล่า
ตลาดตลาดพังไปหมดเลย
ร้านหม่าล่าหรือเปล่า นะครับก็ labor cost บ้านเรายังโอเคอยู่
อ่า
อ่าของบ้านเขาเริ่มแพง
แล้วถูกกว่า
นะครับ
ทีนี้มาที่หุ้นบ้างนะฮะอย่างแรกที่เมื่อกี้เราคุยนะฮะเรื่องของจีนพึ่งพาคนที่เป็น non ยู เอส มากขึ้นนะครับเกี่ยวกับการทำชิปทำอะไรเนี่ยเรามองว่า
อืมอืม
upstream electronic นะฮะในบ้านเราก็น่าจะได้ประโยชน์จากออเดอร์ที่น่าจะมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็น flow ของตัว HANA แล้วก็ เค ซี อี
อันนี้สองตัวที่น่าสนใจใช่ไหม
นะครับ ใช่
พวกนี้ก็เป็นทำ โอ อี เอ็ม ให้กับทางจีนใช่ไหม
นะ
อาจจะเป็นแบบชิ้นส่วนบางชิ้นส่วน
ใช่ครับ
อิเล็กทรอนิกส์ให้เลยครับ
แล้วก็ในกลุ่มของธีมของการย้ายฐานการผลิตมานะครับแน่นอนในกลุ่มอุตสาหกรรมใช่ก็ต้องมาตั้งโรงงานแล้วก็ซัพพลายเออร์ต่างๆก็ย้ายกันมามากขึ้นเรื่อยๆจริงๆ
อ่า มาตั้งโรงงานใช่ไหม
flow ตอนนี้ก็น่าจะยังคงดีต่อนะครับสำหรับธุรกิจต่างๆของ ดับเบิลยู เอช เอ ในปีนี้นะครับ
ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เริ่มเซ็นกันไปหมดแล้วนี่ใช่ไหมขายกันหมดละ
ใช่ แต่ว่าเทรนด์แบบนี้เท่าที่ดูแล้วนะเท่าที่เราฟังจากหลายๆบริษัทที่เราไปจีนมาเนี่ยผมคิดว่าหลายๆบริษัทก็มีแผนที่จะขยายมาในไทยต่อนะครับเพราะฉะนั้น flow เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เห็นยอดขายที่แผ่วลงมากนักใน
อืม
สองถึงสาม ปีต่อจากนี้นะครับก็น่าจะยังคงมีต่อไปนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็เมื่อที่ดินในอุตสาหกรรมขายนะต่อจากพอบริษัทมาเซ็ตโรงงานละเขาก็ต้องการน้ำไฟ
พอสร้างเสร็จน้ำไฟอ่า
อ่าตรงนี้ก็จะเป็น flow ที่มาเข้าอย่างคนที่ขายไฟในอุตสาหกรรมแล้วกันอย่าง ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี นะครับซึ่งถ้าเกิดเรามองเมื่อ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยวาเนี่ยขายที่ดินไปเยอะมากเลยนะแต่ว่า
อืม
ปีที่แล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงที่บริษัทยังพัฒนาไม่เสร็จสร้างอยู่นะครับก็อาจจะยังไม่ได้เห็น
สร้างอยู่ใช่ไหม
demand ที่เข้ามาแต่ตอนนี้เริ่มมีบริษัทสร้างเสร็จแล้วผมคิดว่าปีนี้เองเนี่ยน่าจะเริ่มเห็นว่าอัพในที่เขาเริ่มขายน้ำอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็
อืม อืม
พวก solar rooftop ติดตั้งตามโรงงานเนี่ยที่มากขึ้นนะครับ
นะเพราะว่าเขาเริ่มรับสร้างโรงงานและเตรียมใช้เขาเรียกว่าสาธารณูปโภคบ้านเรา
ใช่ ใช่ครับ
คนนี้แหละก็คือคนขายนั่นเอง
อืม
นะครับนะครับ
โอเค
แต่ผมเองอย่างเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ล่าสุดเนี่ยสงกรานต์เพิ่งซื้อนี่มา
คืออะไร
เกงช้าง
อ๋อแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฮะที่ไหน
คุณรู้ไหมเขาผลิตที่ไหน เขาผลิต
ผลิตที่ไหน
<laughs> ซื้อเมืองไทยตัวละสองร้อย ซื้อเมืองจีนตัวละสามสิบบาท
อ๋อจริงเหรอ
<laughs> ส่งตรงมาจากจีนโอ้โหร้ายจริงๆนะอ่ะถัดไปอุตสาหกรรมหนึ่งรถยนต์
นะครับโอเคยานยนต์ในนี้ก็น่าจะพอทราบไปอยู่แล้วมันก็เป็นทีมที่กำลังนะครับในบ้านเรา
ครับ
อืม
เองนะครับทีนี้เนี่ยแต่ว่าเราไม่อยากจะให้โฟกัสว่ามันต้องเป็นทีมของคนผลิต อี วี อะไรอย่างเดียวหรือเปล่านะครับจริงๆเนี่ยถ้าไปมองจีนมาแล้วกัน
อืมอืม
อี วี จีนที่เขาสามารถแข่งกับ Tesla ได้แข่งอะไรต่างๆได้เนี่ยเขาแข่งกันที่ฟังก์ชันนะใครฟังก์ชันเยอะกว่ากันใครมีระบบในเรื่องของการมองนู่นมองนี่ระบบปรับ
เซนเซอร์
ใช้เซ็นเซอร์ไม่พอเรื่องของการปรับเบาะอุ่นเบาะรถหลายๆคันของจีนที่เราลองไปนั่งเนี่ยเบาะนี่คือมีที่นวดด้านหลังด้วย
อืมอืม
มีอะไรด้วยนะก็คือแข่งกันว่าแบบใครจะมีความไฮเทคฟังก์ชันเยอะเน้นเยอะไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อฟังก์ชันเยอะนะสิ่งที่มันตามมาก็คือในเรื่องของเซ็นเซอร์เรื่องของชิปในรถที่มันจะต้องมากขึ้นอีกหลายเท่านะครับสำหรับการมองเทรนด์ไปอนาคต
ซึ่งตอนนี้ผู้ผลิตไทยได้ประโยชน์จากพวกเซ็นเซอร์พวกนี้นะใช่ไหม
ใช่เพราะเราเป็นคนที่ผลิตพวกเซ็นเซอร์พวกอะไรด้วย
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นทีมของภาพของรถจีนนะซึ่งเรื่องของเซ็นเซอร์ที่มากขึ้นอะไรต่างๆที่มากขึ้นก็จะกลับมาเข้าธีมเดิมก็คือเรื่องของ upstream electronic นะอย่างเค
อืม
ซี อี HANA เนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์ในเรื่องนี้นะครับ
ใช่เพราะว่าเขาชิปรถมาใช่ไหมผลิตในไทยแล้วเวลาพวกนี้อุปกรณ์มันเสื่อมก็ต้องใช้กลุ่มนี้แหละ
ใช่ ใช่ครับ
ผลิตให้
รวมถึงเรื่องของ โอ อี เอ็ม ด้วย
โอ อี เอ็ม
นะครับ ทีนี้สำหรับถ้าเกิดเป็นมองเป็นภาพของ รถทั้งคันบ้างนะครับอย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่นะวันนี้จีนเนี่ยรถยนต์ที่เป็น passenger เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ penetration ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าเราเห็นแล้วบัสเนี่ยเกือบร้อยละ
อืม
นะแล้วก็เรื่องของมอเตอร์ไซค์เนี่ยร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากลับมามองไทยผมคิดว่าภาพคล้ายๆกัน
อืม
เฟสแรกของไทยเนี่ยเราน่าจะต้องเห็นเรื่องของมอเตอร์ไซค์เรื่องของบัสเรื่องของอะไรที่เป็น commercial อี วี ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นที่น่าจะได้ประโยชน์จากเทรนด์ที่มันจะเกิดขึ้นตรงนี้เราก็อาจจะมองเป็น next ที่เขาเป็นคนที่ผลิตพวก อี วี truck commercial อี วี bus ต่างๆนะครับนี่ก็อาจจะได้ประโยชน์ในเฟสแรกนะครับแต่สำหรับส่วนของรถที่เป็น
อืม
passenger car ก็อาจจะไปมองคนที่เขาเป็นคนนำเข้ามาก่อนละกันนะอย่างเช่นตัว เอ็ม จี ซี ปตทนะครับที่เขานำเข้า
อ่าที่จับโชว์จับกันอยู่ใช่ไหม
ใช่เซียวเพิงหรือว่าซิกเกอร์อะไรจากจีนเข้ามานะตรงนี้ก็น่าจะเข้ามาทำตลาดในไทยได้แล้วถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยเขาจับมือกันนำเข้าโมเดลอื่นเข้ามาเพิ่มเติมนะอันนี้ก็อาจจะเป็นภาพในอนาคตไป
ครับ
นะครับ โอเคทีมตัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องพลังงานสะอาดนะเมื่อกี้คุยกันจีนเนี่ยพลังงานสะอาดประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
อืม
มามองบ้านเราวันนี้นะฮะแค่ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะของการผลิตทั้งหมดนะครับซึ่งเรามองว่าจริงๆเนี่ยตรงนี้มันก็ยังมีโอกาสที่จะเติบโตได้อีกค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
เพราะหลักหลักๆนี่น่าจะเป็นแก๊สใช่ไหมธรรมชาติ
ใช่วันนี้เราเป็นก๊าซธรรมชาติค่อนข้างเยอะนะครับในการผลิตนะ ซึ่งถามว่าใครจะเป็นคนที่น่าจะได้ benefit ในเรื่องของการเติบโตในเรื่องพลังงานสะอาดนะครับเรามองเป็นกราฟนะสาเหตุเนี่ยเพราะเรามองว่า Gulf วันนี้เขาเป็นผู้เล่นเรื่องพลังงานสะอาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยละนะ renewable เขาล่าสุดที่ไป
อืม
bid กับภาครัฐมาเนี่ยชนะไปเกือบชนะไปราวๆประมาณ สองพัน เมกะวัตต์นะก็ถือว่าเขาเป็น
อืม
รายใหญ่มี market share ที่ค่อนข้างเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เขามี พี พี เอ รออยู่แล้วค่อนข้างเยอะมันทำให้ในอนาคตเนี่ยสมมุติว่าเขาไป bid เพิ่มได้อะไรได้เนี่ยเขาจะสามารถไปต่อรองกับซัพพลายเออร์นะครับที่เป็นผู้ผลิตแผงโซล่าก็ดีนะครับหรือแม้แต่ว่าคนที่เป็นคนผลิตพวก Energy Storage System ก็ดีในการที่เขาเนี่ยจะสามารถทำราคาได้ถูกมากกว่าเจ้าอื่นอำนาจในการต่อรองอำนาจในการที่จะมาแข่งขันในประเทศเนี่ยก็จะเยอะขึ้นไปอีก
ใช่
นะครับ
อ่ะแต่อย่างกอล์ฟนี่ก็จะทำพวกเอ่อ เอ่อทางด้านการเงินด้วยใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้ก็เริ่มมา
ล่าสุด ซื้อหุ้น K-Bank ใช่ไหม
ทุกคนตกใจ
ซื้อทำไม
ซื้อทำไมอ่ะแต่เห็นเขาทำพวกนี้ไง digital asset ด้วยเอ่อ Gulf Finance อ่ะ
ใช่
อ่า
นะครับโหทำ clean เลยแล้วก็น่าจะมีเรื่อง virtual bank ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ในอนาคตนะเขาจับตาดูไว้นะเพราะว่าทำพลังงานแล้วด้วยแล้วก็ diversify ไปหลายๆธุรกิจ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลเรื่องของการเงินเรื่องอะไรก็ดีนะครับ
ครับ
โอเค ทีนี้ทีมสุดท้ายนะครับก็จะเป็นธีมในเรื่องของ Digital Transformation ในประเทศไทยนะครับ
อืมอืม
ซึ่งเรากลับมาเนี่ยลองมาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะก็เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีการ forecast นะว่าเรื่องของ Data ในจีนเนี่ยจะมีการเติบโตค่อนข้างเยอะนะครับเรื่องของ Data Center เนี่ยก็จะมีแนวโน้มเติบโตที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในไทยเองนะครับถ้าเกิดเรามามองดูเนี่ยก็คงเติบโตดีไม่แพ้กันนะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยก็มีจุดแข็งหลายๆอย่างนะอย่างเช่นถ้ามามองใน
อืม
region นี้เองเนี่ยสิงคโปร์ที่ Data Center เติบโตค่อนข้างเยอะเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าที่ดินต่างๆมันเริ่มจำกัดที่ดินราคาแพง
อืม
ที่เขาน้อย
ใช่พื้นที่น้อย
ของเราที่เยอะ
บ้านเราที่เยอะนะแล้วก็ infrastructure support ไม่ว่าเรื่องของน้ำไฟอะไรต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี้ยก็จะเป็นจุดแข็งในบ้านเรานะครับที่อาจจะเป็น leader เรื่องของ Data Center ละกันในในย่านนี้นะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้รู้สึกบริษัทใหญ่ๆยังไม่ได้มาตั้ง Data Center ในไทย
เท่าไหร่ใช่ครับ
ซึ่งอนาคตเนี่ยน่าจะต้องลงทุนอีกเยอะในบ้านเราเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมามองนะครับหุ้นที่น่าจะได้ประโยชน์ละกันหุ้นที่อาจจะเป็น leader ของเราในอนาคตนะฮะเราก็มามองว่า Advance เนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่น่าสนใจนะครับ
อืม
จากที่เราได้คุยกับ หัวเว่ยนะที่เขาเป็นผู้เล่น Data Center ใหญ่ๆในจีนคนหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้ว key ในการที่จะทำให้ Data Center ธุรกิจเนี่ยมัน success มันคือเรื่องของการทำพวกของ cooling นะครับแล้วก็เรื่องของ power management เนี่ยสำคัญมากนะเพราะว่า cost หลักๆของ
อืม
Data Center เลยเนี่ยมันก็คือเรื่องของพลังงาน
ถ้าไฟตก
ใช่ห้ามไฟตกไฟต้องพร้อมนะแล้วก็เรื่องของค่าไฟทำยังไงให้มันถูกด้วยประหยัดพลังงานยังไงด้วย
ครับครับก็เป็นเจ้าของ Advance ด้วยนะใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ่าแล้ววันนี้เนี่ยทั้ง
เออ
Advanced Gulf แล้วก็ Singtel เขาก็จับมือกันในการทำธุรกิจ Data Center นะครับซึ่งเขาก็น่าจะได้เรื่องของความเชี่ยวชาญพลังงานเนี่ยจากทาง Gulf นะครับแล้วก็ความเชี่ยวชาญด้านของ Data Center เนี่ยจากหนึ่งในผู้เล่นรายใหญ่เลยของสิงคโปร์ก็คือ Singtel นั่นเอง
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพที่เรามองนะครับกับหุ้นไทยนะครับ โอเค สรุปกันอีกครั้งแล้วกันนะครับก็เรามองสี่ธีมหลักๆนะฮะก็คือธีมของเรื่องความขัดแย้งนะเรื่องของยานยนต์อนาคตพลังงานสะอาดแล้วก็เรื่องของดิจิทัลนะครับ
สรุป
list หุ้นที่น่าจะได้ประโยชน์จากธีมต่างๆเหล่านี้ก็สามารถเลือกได้
สรุปออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้อ่ะแต่เห็นมีคำว่า
ตามนี้เลย
buy hold target buy ก็คือแนะนำให้ซื้อให้ขายหรือเปล่า
อ่า อ่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของตัวอ่า trading buy เรื่องของ hold เรื่องของ buy นี่ก็จะเป็นในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานนะครับที่เราได้มีการทำ valuation กันมาแล้วก็ดูว่าราคาเป้าหมายพื้นฐานเนี่ยแต่ละตัวจะเป็นเท่าไหร่
ถ้าถ้าโฮก็คือยังมันยังไม่ถูกเท่าไหร่
อ่าอาจจะยังราคาตอนนี้อาจจะยังไม่ถูกเท่าไหร่ก็อาจจะเก็บไว้ใน list ในใจนะ
อ่า
ใส่รถนี้ไว้ก่อน
อ่า
ใส่ใส่โน้ต list ไว้ก่อนจ้องตัวนี้เอ๊ะถ้าเกิดแบบราคาร่วงมาเยอะๆก็อาจจะเข้าไปซื้อได้
เอาแล้วถ้าเกิด buy อ่ะน่าซื้อไหม
ถ้า buy เนี่ยก็สามารถเก็บสะสมได้เลยถือว่าเป็นหุ้นที่
แปลว่าราคาไม่แพงแล้ว
ใช่ราคาไม่แพงน่าสะสมในระยะยาว
อ่า คุณได้ซื้อไหมหรือจะรอสงครามก่อน
เออ เดี๋ยวสิซื้อไม่ทันแล้วตอนนี้เนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมๆเนี่ยนี่ก็เป็นราคาพื้นฐานแล้วกันแต่ถ้าเกิดคุณโค้ดเล่าให้ฟังว่าอย่างตอนนี้เนี่ยเราได้เขาเรียกว่า
ใช่
list พวกนี้มาละแล้วตลาดหุ้นไทยตอนนี้ที่
อืม
ก่อนหน้านี้ก็ดูจะวิกฤตนะ
เออ
ตอนนี้เริ่มจะหยุดวิกฤตแล้วก็จะกลับมาอีกนักลงทุนทำยังไงดี
อ่าผมคิดว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง ช่วงที่น่าจะเริ่มหาหุ้นที่มาสะสมบ้างแล้วกัน
อืม
นะครับอาจจะ เคลียร์พอร์ตให้ว่างไปเลยมันก็คงไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
เหมือนไม้แรกใส่ได้นะใช้ตัวที่ที่บายใช่ไหม
ใช่ไม้แรกก็อาจจะเก็บได้บ้างใช่ครับเพราะว่าคือประเด็นเรื่องสงครามเนี่ยเรามองว่ามันก็คงมันก็คงมี
ก็อาจจะไม่ได้รุนแรง
มีต่อไปใช่คือคือในระยะยาวเนี่ยเข้าใจว่ามันก็คงแย่ไปเรื่อยๆแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
ถูกไหม ฟังแล้วรู้สึกแย่เลยนะ <laughs> มันจะแย่กันไปเรื่อย
มันคงโอ้แต่มันคงไม่ ค่อยๆแย่แล้วกันนะแต่ว่าคือในระยะสั้นมันก็จะมีจังหวะขึ้นจังหวะลงให้เราค่อยๆเข้าไปเทรดเข้าไปสะสมได้นะครับอันนี้ก็ช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดในมองในมุมระยะสั้นนะคิดว่าสงครามเนี่ยมันก็อาจจะผ่านช่วงของพีคไปละมันก็อาจจะเป็นช่วงที่
ๆอ่าอ่าอ่า อืมอืม
ค่อยๆสงบลงบ้างนะครับก็อาจจะเป็นช่วงที่ตลาดเนี่ยกลับมา
อืม
rebound ได้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
อ่าแต่พอร์ตผม
ไม่แต่แต่ไทยก็มีโอกาสนะถูกป่ะเอาก็เราลิงก์กับจีนไง เออ
ไม่บอกว่าสงครามไม่วิกฤตแต่พอร์ตผมมาวิกฤตอยู่
อ๋อพอทุกคนวิกฤตอยู่แล้ว
พอร์ต
พอทุกคนเจอสงครามอยู่
อ่าวันนั้นก็ได้เขาเรียกว่าเป็น watch list เข้าไปดูแล้วกันนะว่าแนวทางในอนาคตถ้าเกิดประเทศไทยจะเดินตามประเทศจีน
อ่า
หุ้นเหล่านี้แหละจะได้อานิสงส์
คือเหมือนวันนี้เราไปจีนก็คือเราไปดูอนาคต
อืม
และสิ่งที่มีในจีนเนี่ยมันก็กำลังจะเกิดขึ้นที่เราถูกไหมเพราะคนจีนมายึดบ้านเราเรียบร้อยแล้ว
ใช่ เขาไม่ได้ยึดคุณ
อ๋อไม่ใช่
เขามาลงทุนในบ้านเราก็ตามข่าวนี่แหละอันนี้อย่างพวกอันแรกเลยเนี่ยที่พูดถึงเนี่ยเนี่ยพวกอมตะวาเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
นะครับก็ติดตามข่าวไว้เพราะว่า ทุนทางด้านประเทศจีนก็ถือว่าใหญ่
ใช่ครับ
แล้วก็เทคโนโลยีก็น่าจะถ่ายทอดมาที่ประเทศไทยนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นสรุปของหุ้นใช่ไหมคุณแพท
เออ
หุ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
ต้องเปลี่ยนชื่อจอนตอนนะเกาะจีนรวย
ก็จริง
เกาะจีนรวย
ครับเพราะจีนเขาเข้ามาแบบเฮ้ยผมว่ามาคราวนี้มาเป็นมาจริงจังอ่ะ
เออ
เออคืออย่างพวกฝรั่งมาเนี่ยบางทีมาแล้วก็เอาเงินกลับถูกปะแต่คนจีน
ใช่ไม่ได้ตั้งโรงงาน
เออคนจีนเหมือนมามาซื้อบ้าน
มาอยู่เลย
เออมาอยู่เลยสร้างครอบครัวเอาลูกมาเรียนอินเตอร์
อืม อ๋อก็เพราะว่าเปลี่ยนพวกอ่าเขาเรียกว่าไงอสังหาคอนโดบ้านเนี่ยคนจีนก็ซื้ออันดับหนึ่ง
ไอ้แพงๆนี่คนจีนซื้อทั้งนั้นถูกไหม
ใช่
เออ
อ่าเพราะฉะนั้นก็เขาเรียกว่าเป็นอีกทุนหนึ่งที่จะเข้ามาช่วยกระตุ้นบ้านเราเนาะ
อ่า
นะครับก็เอาไปปรับใช้กันดูนะครับแล้วก็ลองเลือกนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะผมว่าเอ่ออย่างนี้ไปเที่ยวทางจีนใช่ไหม
ครับ
ผมว่าลองไปเที่ยวดูก็ได้นะดูแล้วแบบเมืองเขาค่อนข้าง
สวยงาม
ดูไปไกลกว่าเรา
เออ
<laughs> ดูไปไกลกว่าเรา
ดูล้ำนะดูล้
ดูล้ำดูล้ำกว่าเราเยอะเลยนะครับแล้วก็ดูว่าบ้านเราจะเป็นแบบนั้นในอนาคตหรือเปล่านะ
ครับ
ไม่แน่นะกรุงเทพอนาคตอาจจะมีกล้องทุกมุมแล้วแบบทำอะไรนี่
ำเออ ผมว่ามาแน่ ขายได้รัฐบาลเผด็จการทั่วโลก เอ้ยไม่ได้พูดถึงบ้านเรารัฐบาลเผด็จการทั่วโลกไงเขาก็คงไปซื้อเอาไว้ควบคุมประชากร
เออไม่ได้ควบคุมเขาไว้มอนิเตอร์คนนี้
ใช่ไหม อ๋อ
อ่านะครับก็ติดตามไว้ติดตามไว้นะครับก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่เด่นทางด้านเทคโนโลยีครับนะครับก็น่าจะครบถ้วนเนาะ
อ่า ครับ
เราติดตามตอนหน้าว่าทางทีมนักวิเคราะห์จะเอาอะไรดีๆมาฝากอีกนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนกับรายการ
Stock Now
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ